เป็นคือกันบ่จ้า คนบ่คือกันกับอยู่นำกันบ่ได้เดะเนาะจ้าพี่น้อง ฝนจะตกแดดจะออกหรือว่าจะข้ามเขา ลูกใดลูกแล้วนะจ๊ะ ผ่านหลายจังหวัดหลายคอมมูนเด้อจ้าพี่น้อง Pa ya กับลุงก็ดั้นด้นไปจ้า เบิ่งเบิ่งน้องกวางจ้า กวางมูสนะคะ เป็นกวางเป็นสัญลักษณ์ของเมืองจ้า เป็นกวางใหญ่เพิ่นว่าน่ะเนาะจ้า ผ่านไปหลายคอมมูนจนมาฮอดหม้องตกปลาจ้าพี่น้อง ห่างจากบ้าน Pa ya มาประมาณสองร้อยกว่ากิโลนะคะ นี่ไปส่งลุงตกปลาแล้ว Pa ya ก็เข้าป่าจ้า ดีใจเต้นแดวแดวแดวว่าเจ้าของพ้อปลา monster เด้อจ้า มาเด้อพุ่น เก็บชั่วโมงครึ่งจ้าได้สามกิโลเนาะจ้าพี่น้อง สะออนคัก เก็บทีเดียวไม่ไหวนะคะ ต้องมาต่อพรุ่งนี้ค่ะ เพราะว่า Pa ya กับลุงออกเดินทางบ่ายสองเด้อจ้าจากบ้านน่ะ
ประมาณสามสิบเอ้ยประมาณสามโลจ้ะ
มาฮอดก็ประมาณบ่าย
ฝั่งนู้นยังไม่ได้เก็บด้วยจ้ะเดี๋ยวจะมาเก็บพรุ่งนี้จ้ะ
ห้าโมงแลงจ้าบ่แม่นบ่ายเนาะห้าโมงแลงห้าโมงแลงกว่า
วันนี้ลุงโทรตามแล้ว ทางนี้ก็ยังไม่ได้เก็บ
ก็พากันมาหม้องตกปลา Pa ya ส่งลุงแล้วก็
เมื่อยอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง
ออกมาหาเบิ่งหม้องเก็บเบอร์รี่จ้าพี่น้อง
เมื่อยแต่กระมวลเพราะว่ามันมี
ปรากฏว่าฟลุก ก็เลยพ้อ
เพราะว่าปีที่แล้วบ่มีจ้ะพาแม่ยามานะ
นั่นแหละจ้า ไผสิมาเก็บก็มาเด้อจ้า อยู่ทางเฟมูนพู้น <laughs> นั่นแหละจ้า
ยางนำลูกสะใภ้ไปว่าตายเป็น เก็บได้สามโลประมาณเนาะจ้า
ปะ คลิปนี้ Pa ya ก็ถ่ายไว้จ้าว่า
นี่แม่น้ำ แล้วก็หนทาง ป่าก็อยู่นี่จ้ะ
เก็บ น่ะได้เท่าใด เพราะว่าเมื่อวานนี้แค่ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้าถ่ายเก็บแล้วก็
นั่นแหละ เก็บตั้งแต่ หาโมงเท่าใดหาโมงกว่าเนาะจ้าบ่จำบ่ได้ว่าหาโมงเท่าใด
ทักทายซื่อๆ มื้อนี้ก็เอามาสรุปยอดให้เบิ่งจ้าว่า
หาโมงกว่า นะจ๊ะ
มื้อแรกนะจ๊ะเก็บได้เท่าใดเนาะจ้า
นี่ ตั้งทุ่มหนึ่งจ้า โอ้ยเมียปวดแอวขนาดคุกเข่าเก็บน้ำได้นี่
หลังจากนั้นลุงโทรตามแล้ว Pa ya ก็ฟ้าวกลับเนาะจ้า
คุกเข่าเก็บน้ำเลยจ้ะก็ยังปวดแอวอยู่เนาะ
เพราะว่าหิวข้าวกันแล้วจ้าพี่น้อง
โอ้ย
ออกมาจากป่าจ้า
ชีวิตต้องสู้ ถนนสายนี้เดินมาแล้ว จะออกก็ได้ <laughs> ไม่มีใครห้าม จะสู้ต่อก็ได้ แล้วแต่เขาเลือกเนาะจ้ะ ถนนสายมาดาม
แบกเรือจ้า
ถึงที่พักแล้วจ้า นี่เท่าไหร่อ่ะเก้าหนึ่งสามนะจ๊ะ
หลังจากนั้นก็มาบ้านพักกันจ้า จะบอกว่าราคาห้องพักเนี่ยก็แพงอยู่เด้อจ้า
สี่หกหนึ่ง นี่
หกเจ็ดร้อยโครนจ้า
ที่พักแคมปิ้งนะคะ
สำหรับสองคนนะจ๊ะเขาก็จะเป็นบ้านพักเล็กๆนะจ๊ะ
ลุงไปติดต่อ reception อยู่นะจ๊ะ
มีห้องครัวห้องหยังให้เบิ่งจ้า นี่หลังจากเก็บของแล้ว Pa ya ก็มากินข้าวกับลุงจ้า ลุงกินน้ำลำไย
สีคล้ายกันไหมคะน้ำลำ
Pa ya ก็ตกใจนึกว่าลุงซื้อน้ำลำไยมาให้พร้อม มันเป็นเทียนจ้ะพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็ย่างไปห้องน้ำจ้า ห้องน้ำห้องน้ำรวมเด้อจ้า ถ้าใครไม่สะดวกก็ลำบากอยู่นะคะ แต่ว่าห้องน้ำเขาสะอาดจ้า เงียบเงียบจ้า คนยังบ่ตื่น สงสัยดื่มกันหนักจ้า นั่นห้องพัก Pa ya เอาเว้าเรื่องห้องน้ำมาเบิ่งจ้า Pa ya ถ่ายเด้อจ้า มีคนเข้าห้องน้ำอยู่เลยบ่ได้เว้าหยังจ้า หม้องล้างหน้าล้างหยังก็คือบ้านเฮาล่ะจ้า มีกระจกมีหยังให้สิเร่งสปีดแหน่เด้อจ้า แต่ห้องอาบน้ำจะอาบน้ำเราต้องจ่ายตังค์เด้จ้าพี่น้องนี่ ยี่สิบโครนนะคะสำหรับการอาบน้ำแพงอยู่เด้อจ้า